เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 17 สิงหาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับฟุตบอลไทยเย็นนี้ สนามบอลโลกกาตาร์แข่งเสร็จรื้อออกได้ทันที โดยศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้ายจะมีการจัดการแข่งขันขึ้นที่ประเทศกาตาร์ตามกำหนดการเดิมนั้นจะมีการจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 21 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 18 ธันวาคมนั้นฟุตบอลโลกครั้งนี้เจ้าภาพได้ลงทุนอย่างมหาศาลนะฮะ พลิกโฉมทะเลทรายอันแห้งแล้งกลายเป็นการจัดมหกรรมลูกหนังของโลกเลยทีเดียวพร้อมกันนี้ยังสร้างสนามฟุตบอลขึ้นมาใหม่หลายแห่งรวมทั้งหมด 8 สนามกันเลยทีเดียวนะฮะโดยหนึ่งในสนามที่ถูกพูดถึงอย่างมากไม่เหมือนใครในโลกนี้ก็คือสนามราสอาบูอาบาวสเตเดียมที่มีความจุมากถึง 40,000 ที่นั่งตั้งอยู่ที่เมืองโดฮาใกล้ริมทะเลซึ่งสนามแห่งนี้จะใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้เท่านั้นแข่งเสร็จจะมีการรื้อออกทันทีจุดเด่นของสนามแห่งนี้นั่นก็คือเป็นสนามที่สามารถถอดประกอบได้เป็นสนามกีฬายุคใหม่ใช้สำหรับการจัดงานอีเวนต์ต่างๆได้นะฮะนอกจากฟุตบอลโดยส่วนประกอบในการสร้างสนามแห่งนี้มาจากวัสดุรีไซเคิลหลากหลายมากกว่า 80% พร้อมกับใช้ตู้คอนเทนเนอร์มากกว่า 900 ตู้นะฮะผสมผสานกับโครงสร้างของสนามและสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในสนามจะถูกจัดเตรียมในรูปแบบที่ทันสมัยและเมื่อมีการแข่งขันเสร็จนะฮะจากทัวร์นาเมนต์ก็จะมีการรื้อถอนเพื่อจัดพื้นที่แห่งนี้เป็น green zone ในอนาคต สนามแห่งนี้เป็นสนามต้นทุนน้อยกว่าปกติแต่ได้คุณภาพที่สูงมากเลยนะแถมยังสามารถเคลื่อนจากที่หนึ่งไปยังที่ตั้งใหม่อีกด้วยและสนามแห่งนี้เป็นหนึ่งในไอเดียสุดล้ำมากเลยของเจ้าภาพกาตาร์ ทั้งนี้ในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้ายนั้นจะมีทีมลงแข่งขันทั้งหมด 32 ทีม 8 กลุ่มนะฮะซึ่งรอบแรกจะใช้สนามทั้งหมด 8 แห่งในการแข่งขันประกอบไปด้วยลูซาอิลความจุประมาณ 80,000 ที่นั่งอัลจานอมความจุ 40,000 ที่นั่งอีดูเคซัสซิตี้ ความจุ 45,350 ที่นั่ง อัลรยานความจุ 44,740 ที่นั่งอัลบายาตความจุ 60,000 ที่นั่งรัสอาบูอาบาวความจุ 40,000 ที่นั่งอัลทูมาม่าความจุ 40,000 ที่นั่งและก็คาลิฟานะผมความจุ 40,000 ที่นั่งนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะเท่าที่ดูนี้เจ้าภาพกาตาร์จัดใหญ่จัดจริงจัดโหดซะเหลือเกินแล้วก็เขาเรียกว่าจัดแบบประหยัดด้วยนะครับผมงานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะออกมาสวยงามขนาดไหนถ้าสร้างเสร็จจริงๆแล้ว เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แกร่งจริงชนาธิปเผยจุดแข็งฟอนเตเล่ที่ทำให้ซัปโปโรนั้นพ่ายแพ้ โดยควันหลงหลังเกมที่ทางคอนซาเลซัปโปโรนะฮะเปิดบ้านแพ้คาวาซากิฟอนโตเร่ไป 1-6 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเกมนี้เจ้าเจชนาธิปสงกสินลงเล่นเป็นตัวจริงพร้อมกับทำได้1แอสซิสต์รวมเป็นแอสซิสต์ที่ 5 ในฤดูกาลนี้ โดยชนาธิปได้เผยหลังเกมมาว่าเกมนี้พวกเราแพ้มันพูดไม่ออกแต่ก็ต้องมองในเกมต่อไปวันนี้พวกเราเป็นฝ่ายแพ้ก็จริงซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงนะฮะจุดแข็งของฟอนตาเล่ในเกมนี้อยู่ที่การต่อบอลเท้าสู่เท้ารวมถึงการขยับหาพื้นที่กันดีเป็นอย่างมากเลยนะและพวกเขาทุกคนมีความสามารถและก็เทคนิคที่ดี สมมติว่าถ้าตัวเองเล่นดีก็น่าจะช่วยทีมได้บ้างนะฮะอีกทั้งถ้าทุกคนในทีมเล่นดีมันก็ช่วยทีมเราได้มากยิ่งขึ้นผมก็พยายามเล่นให้ดีทุกนัดส่วนเกมหน้าพวกเราต้องชนะให้จงได้เพราะตอนนี้เราแพ้มา3นัดแล้วและเราต้องชนะให้ได้เพื่อแฟนบอล สำหรับโปรแกรมต่อไปเจลีกนัดต่อไปของทางคอนเซเลซัปโปโรนะฮะจะพบกับโออิตะทริตะในวันที่19สิงหาคมนี้เวลา 7:30 น.ที่สนามซัปโปโรโดมนั่นเองครับโอ้โหเป็นนั้นว่างานนี้ก็แกร่งจริงนะฮะแต่ก็ยังเผยอยู่ว่าจุดที่พ่ายแพ้ไปนั้นคือจริงๆทุกคนต้องช่วยกันมากกว่านี้แล้วจะดีเองครับโอ้โหเป็นนั้นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรครับอนาคต เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รับมหาศาลเลยเปิดค่าเหนื่อยฮาเบอร์ตี้หลังการท่าเรือยื่นสัญญาเพิ่มเติม โดยงานนี้ทางฮาเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสนะผมรับสัญญาเพิ่มนะฮะพร้อมกับค่าเหนื่อยมหาศาลกันเลยทีเดียวหลังจากที่การท่าเรือ FC ภายใต้การนำทัพของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะฮะสร้างความฮือฮาด้วยการคว้าตัวเนลสันโบนิยากองหน้าทีมชาติเอลซัลวาดอร์มาร่วมทีมยืนประสานเกมนะผมรุกร่วมกับฮาเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสกับทางโซคิโอโซเรสทะลวงตาข่ายคู่แข่งในฤดูกาลนี้ แต่ถ้าว่าแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสยืมตัวมาจากเมืองทองนั้นสัญญาของเจ้าตัวกับการท่าเรือนั้นกำลังใกล้จะหมดสัญญากับทีมเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดแหล่งข่าวรายงานต่อมาว่ามาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำได้จัดการขยายสัญญาแฮเบอร์ตี้คนนี้ให้อยู่ยาวบนถิ่นคลองเตยไปอีก1ปีจนถึงปี 2023 กันเลยทีเดียว ซึ่งตามการรายงานสัญญาฉบับใหม่ของทางแฮเบอร์ตี้นั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะเขาจะได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง 2.7 ล้านบาทต่อเดือนหรือประมาณ 675,000 บาทต่อสัปดาห์หรือ 90,000 บาทต่อวันกันเลยทีเดียวครับ ทั้งนี้ต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งนะฮะสำหรับดีลของแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสกับการท่าเรือสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรแต่เป้าหมายของการท่าเรือปีนี้เป็นการคว้าแชมป์ไทยลีกพร้อมกับตั๋วไป ACL อัตโนมัตินะฮะก็จะเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดใจอย่างมากเลยทีเดียวที่แฮเบอร์ตี้จะอยู่ช่วยทีมนี้เพื่อคว้าความสำเร็จนั่นเองโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะทางแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสคนนี้ดูแล้วนะผมเขาคงจะอยู่ช่วยทางการท่าเรือไปอีก1ปีนะฮะไม่แน่นะผมอาจจะมีปีที่2ปีที่3ก็เป็นได้ถ้าเกิดว่างานนี้เขาอยู่แล้ว happy นะครับผม เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ คัมแบ็กซามี่หวนคืนสนามหญ้านนทบุรียูไนเต็ด โดยกันนี้โจเอลซามี่อดีตกองหลังทีมชาติDR คองโกนะฮะประเดิมสนามให้กับทางนนทบุรียูไนเต็ดแล้วหลังจากก่อนหน้านี้ได้แยกทางกับทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดและได้ประกาศแขวนสตั๊ดไปเป็นที่เรียบร้อย โดยกันนี้โจเอลซามี่แนวรับวัย 35 ปีคนนี้ก่อนหน้านี้ได้ขอยกเลิกสัญญากับทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดและได้ตัดสินใจแขวนสตั๊ดไปนะฮะโดยมีเหตุผลส่วนตัวซึ่งล่าสุดได้กลับมาลงสนามให้กับนนทบุรียูไนเต็ดในเกมอุ่นเครื่องกับทีมเก่าราชบุรีมิตรผล FC สำหรับโจเอลซามี่เริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพในปี 2002 กับบาลอง อาเมียง เอเลออง น็อกซี่ ราชบุรีมิตรผล FC สุโขทัย FC และก็เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็เป็นการ comeback หวนกลับมาอีกครั้งของซามี่คนนี้นะครับผมยังสนามหญ้าของทางนนทบุรียูไนเต็ดนั่นเอง เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ราชบุรีอุ่นสวยอัดนนทบุรียูไนเต็ดไป 2-0 โดยความเคลื่อนไหวของสโมสรราชบุรีมิตรผล FC เทมศึกไทยลีก1ลงอุ่นเครื่องฟุตบอลนัดพิเศษเอาชนะนนทบุรียูไนเต็ดไป 2-0 ที่สนามนนทบุรีสเตเดียมโดยเกมนี้ได้เปิดให้แฟนบอลเข้าชมแต่มีการกำหนดจำนวนคนและยังคงให้เว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการเสี่ยงติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นเอง โดยทางด้านราชบุรีมิตรผล FC ภายใต้การกุมทัพของโค้ชเจี๊ยบนะฮะสมชายไม้วิไลซึ่งราชามังกรได้จัดตัวผู้เล่นผสมในครึ่งแรกนำทัพโดยจักรพันธ์พรใส นูรูนศรียาเกมรอสเซมี่คาราบูเอสิทธิโชคกันหนูเกียรติศักดิ์เจียมอุดมและก็ปวีตันตะเทมีนะฮะ เริ่มเกมทั้งสองฝ่ายพยายามทำเกมรุกเข้าใส่กันโดยทีมเยือนอาศัยความสามารถเฉพาะตัวและก็ทีมเวิร์กทำเกมบุกใส่อย่างต่อเนื่องส่วนเจ้าบ้านอาศัยลูกโต้กลับเร็วนะฮะเกมมันเดินมาถึงนาทีที่ 33 เมื่อเกียรติศักดิ์เจียมอุดมโยนบอลจากฝั่งซ้ายเข้ามาถึงนูรูนศรียาเกมในจังหวะจิ้มเข้าประตูไปราชบุรีออกนำไปก่อน 1-0 และจบด้วยสกอร์นี้ในครึ่งเวลาแรกนั่นเอง ครึ่งหลังนะผมราชบุรีส่งฮาเวียร์ปาตินโยฟิลิปโรเลอร์และก็โยซังแฮลงสนาม นาทีที่ 53 ฮาเวียร์ปาตินโยหลุดไปซัดประตูให้กับทีมหนีห่างไป 2-0 หลังจากนั้นทำอะไรกันไม่ได้นะฮะจบเกมนะผมเป็นทางราชบุรีมิตรผล FC บุกมาเอาชนะนนทบุรียูไนเต็ดไป 2-0 นั่นเอง เป็นว่างานนี้ทางราชบุรีมิตรผล FC นะครับก็ยังฟิตสมบูรณ์เต็ม 100% เหมือนเดิมนะฮะ นักเตะแต่ละคนลงสนามนี่ถือว่า จัดเต็มจัดหนักจริงๆครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ปรับตัวได้เร็วขึ้นอธิบดีมั่นใจพยัคฆ์ล้านนาพร้อมลุยศึกไทยลีก 2 โดยการนี้นะผมทางอธิบดีเอติรัตน์นะฮะกองกลางเชียงใหม่ FC มั่นใจเลยว่าพร้อมสำหรับศึกไทยลีก 2 ที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้าก็เร็วนี้ โดยมิดฟิลด์วัย 28 ปีคนนี้เผยจากเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาทำให้รู้ว่าศึกไทยลีก 2 ไม่ใช่งานง่ายนะฮะแต่ตนก็เชื่อมั่นมาว่าศักยภาพทีมเวิร์กทีมงานโค้ชและก็เพื่อนร่วมทีม โดยส่วนตัวเขามองว่าไทยลีก 2 นั้นจะเล่นยากกว่าไทยลีก 1 เพราะแต่ละทีมเสริมตัวผู้เล่นเข้ามากันค่อนข้างจะเยอะและเล่นเพื่อการเลื่อนชั้นแต่ก็มั่นใจในระบบว่าทีมเวิร์กของเรามีดีกว่าคู่แข่งร่วมลีกและเป็นจุดเด่นของเรานั่นเอง โอ้โหนะผมเป็นแต่ว่างานนี้อธิบดีคนนี้ ก็บอกเลยว่าเขาจะพาทีมพยัคฆ์ล้านนานะฮะทางเชียงใหม่ FC เนี่ยไปลุยศึกไทยลีก 1 ให้จงได้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะเพราะว่าเขาอยู่ไทยลีก 2 และมีโอกาสที่จะเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 1 ไม่มากก็น้อยนะครับงานนี้ต้องอยู่ที่ว่ารวมใจช่วยกันหรือเปล่าทีมนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 17 สิงหาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ